ฮุนไดเฮลั่น ช็อกทั้งเกาหลี ไม่คิดว่าเกมมันจะพลิกได้ขนาดนี้ หลังเห็นพิงค์สไปเดอร์แข่งกับ เอ ไอ เปปเปอร์ สะเทือนจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะทำเอาช็อกทั้งเกาหลีเลยทีเดียว หลังจากเห็นการแข่งขันของพิงค์สไปเดอร์ทีมอันดับสองของตาราง และทีม เอ ไอ เปปเปอร์ ทีมอันดับเจ็ดของตาราง ซึ่งในการเจอกันวันนี้ต้องบอกเลยว่าเกมพลิกจริงๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เห็นเกมการเล่นของทีมไฮพาร์ทและทีมฮุนไดที่ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนต่างแปลกใจว่าทำไมทีมฮุนไดถึงได้ฟอร์มตกขนาดนี้ ซึ่งผลการแข่งขันในนัดนั้นนะคะไฮพาร์ทค่ะ เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าและเอาชนะไป สามต่อสอง เซต ส่งผลให้ตอนนั้นทีมฮุนไดก็ยังขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จ ทิ้งพิงค์สไปเดอร์ไปเพียงหนึ่งคะแนน และหลายๆคนก็คงคิดว่าในเกมการเล่นวันนี้ที่พิงค์สไปเดอร์เจอกับ เอ ไอ เปปเปอร์ นั้น ทีมพิงค์สไปเดอร์ต้องชนะ สามศูนย์ และเก็บ สาม คะแนนมาได้อย่างแน่นอน และขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนฮุนได แต่สุดท้ายแล้วค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆสำหรับลูกบอลลูกกลมๆลูกนี้ โดย เอ ไอ เปปเปอร์ นะคะ สามารถเอาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์มาได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ซึ่งยาสมีนทำได้ถึง สามสิบแปด คะแนน จองอาทำได้ สิบหก คะแนน กัปตันคิมทำได้ สิบเก้า คะแนน วินโลทำได้ สิบห้า คะแนน และเลน่าทำได้ สิบสาม คะแนน และเกมการเล่นในวันนี้ของ Pink Spider นะคะ ดูเหมือนว่าจะทำพลาดกันเองค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเสิร์ฟ การบุก รวมไปถึงการเล่นบอลเร็ว ซึ่งในวันนี้นะคะ ทีม เอ ไอ ค่อนข้างเหนียว และยังสามารถบุกได้ดีกว่า รวมไปทั้งเกมรับ ดีขึ้นจนแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชื่นชม ซึ่งปัจจุบันนะคะ ทีมฮุนไดก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่เช่นเดิม พอทีม เอ ไอ Pepper ชนะทีม Pink Spider มาได้ สามต่อหนึ่ง เซต ทำให้ทีม Pink Spider ไม่สามารถเก็บคะแนนไปได้ต้องยอมรับนะคะว่าสะเทือนเกาหลีจริงๆ ทีมท้ายตารางเอาชนะทีมอันดับสองของตารางไปได้ ซึ่งก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนผิดคาด รวมไปทั้งก่อนหน้านี้ที่ทีมฮุนไดเจอกับทีมไฮพาร์ท ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าทีมฮุนไดจะสามารถเอาชนะทีมไฮพาร์ทไปได้ แต่ก็แพ้ไปในเซตที่ห้า แต่ซึ่งในเกมนี้นะคะฮุนไดก็ยังเก็บไปได้หนึ่งคะแนน และจากผลการแข่งขันดังกล่าวก็ถือได้ว่าเป็นส้มหล่นให้กับทางทีมฮุนไดสามารถครองอันดับหนึ่งของตารางเอาไว้ได้ด้วยคะแนนที่นำทีมพิงค์สไปเดอร์หนึ่งคะแนน บอกได้เลยนะคะว่าการแข่งขันแบบนี้นะคะในแมตช์นี้ค่ะ โคตรจะดราม่าจริงๆ และสำหรับตารางคะแนนในปัจจุบัน ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับหนึ่งฮุนได เจ็ดสิบสี่ คะแนน สอง พิงค์สไปเดอร์ เจ็ดสิบสาม คะแนน สาม เลสปาร์ค หกสิบเอ็ด คะแนน สี่ จี เอส Caltech ห้าสิบเอ็ด คะแนน ห้า ไอ บี เค สี่สิบหก คะแนน หก ไฮพาร์ท สามสิบห้า คะแนน และ เจ็ด เอ ไอ เปปเปอร์ สิบสี่ คะแนน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันทุกคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ